หลังจากที่มังงะวันพีชในตอนล่าสุดนั้นได้มีการออกมาแล้วเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันนะว่ามังงะในตอนต่อไปเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องราวน่าสนใจอะไรที่มันจะเกิดขึ้นบ้าง โดยที่เรื่องแรกที่น่าสนใจในตอนต่อไปเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวชะตากรรมของตระกูลเดวี่ที่หลังจากที่เกิดเรื่องราวที่กอดวาเล่ขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยพวกตระกูลเดวี่นั้นตายหรือเปล่าหรือว่าพวกเขานะฮะจะถูกจับตัวไปหรือว่าทำอะไรหลังจากนั้นเพราะว่าการที่รัฐบาลโลกนั้นตามล่าตระกูลเดวี่และเขาเนี่ยไม่ฆ่าทันทีเนี่ยบางทีมันอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่พวกเขานั้นต้องการจับตระกูลเดวี่ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่มากกว่าการใช้เป็นเหยื่อที่กอดวาเล่ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าก็อย่างที่เรานั้นได้มีการคุยกันไปก่อนหน้านี้นะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นคือลูกหลานตระกูลเดวี่ที่อยู่ที่กอดวาเล่เหมือนกันซึ่งนั่นคือเรื่องราวที่เราได้เห็นนะว่าหนวดดำเนี่ยในตอนนี้เขานั้นคือคนเดียวที่สามารถใช้พลังผลปีศาจได้2ผล มันก็เลยน่าสนใจนะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลเดวี่มันจะมีความเกี่ยวข้องกับความสามารถและพลังหนวดดำที่เขานั้นมีร่างกายที่แปลกประหลาดและเขาสามารถใช้พลังผลปีศาจได้2ผลนั่นแหละแบบนี้หรือไม่เพราะว่าในเนื้อหาในตอนต่อไปมันก็จะน่ารู้ว่ามันเนี่ยจะได้มีการเปิดเผยความลับร่างกายหนวดดำว่าเขานั้นมีร่างกายที่แปลกประหลาดยังไงหรือแม้กระทั่งมันเนี่ยอาจจะได้มีการปูทางและก็ได้มีการบอกใบ้เกี่ยวกับว่าทำไมหนวดดำเขาเนี่ยถึงสามารถใช้พลังผลปีศาจได้2ผลนั่นแหละแบบนี้นะฮะ และก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่เรานั้นได้มีการคุยไปก่อนหน้านี้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าแม่หนวดดำเธอนั้นมีหน้าตาที่คล้ายคลึงโอลิเวียและก็โรบินซึ่งนี่มันทำให้เกิดประเด็นขึ้นมานะว่าแม่หนวดดำเนี่ยเธอนั้นจะมีความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงกับแม่โรบินนั่นแหละแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าในตอนนี้เรื่องราวเกี่ยวกับแม่หนวดดำเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวออกมามากนักเพราะฉะนั้นในตอนต่อไปก็เลยน่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับแม่หนวดดำหรือไม่ แล้วก็ประเด็นต่อมาที่น่าสนใจนั่นคือในตอนล่าสุดมันได้มีการเปิดเผยเรื่องราวตระกูลกุนโกะซึ่งในตอนนี้เธอนั้นเป็นอัศวินเทพและเผ่ามังกรฟ้ามันก็เลยน่าคิดนะว่าในเนื้อหาในตอนต่อไป มันจะได้มีการพูดถึงหรือก็ได้มีการปูทางนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวกุนโกะในอดีตและก็เรื่องราวของบุ๊กในอดีตอะไรแบบนี้หรือไม่ และก็แน่นอนนะว่าการที่เนื้อหาในตอนล่าสุดกลุ่มโรเจอร์กราฟและก็ล็อกพวกเขาเนี่ยก็ได้มาถึงกอดวาเล่และก็ได้เริ่มต้นการต่อสู้กันแล้วเพราะฉะนั้นเนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นการต่อสู้ที่กอดวาเล่ซึ่งมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะว่าในตอนต่อไปเนี่ยมันจะมีฉากสู้กอดวาเล่ที่มันขนาดไหนละมันนะฮะจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวความจริงที่กอดวาเล่ออกมามากขนาดไหนกันแน่ เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับกอดวาเล่เนี่ยก็จะมีความลับมากมายนะฮะที่ในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาทำมันเนี่ยก็มีแค่เรื่องราวที่บอกนะว่าโรเจอร์แล้วกราฟร่วมมือกันจัดการล็อกดีซีเบกก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าศึกกอดวาเล่ของจริงเนี่ยการต่อสู้ในครั้งนั้นมันจะเป็นยังไงเรื่องราวในครั้งนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยออกมาหรือเปล่า เพราะว่าก็ไม่แน่นะว่าในศึกการต่อสู้ที่กอดวาเล่เนี่ยมันอาจจะมีความลับสำคัญอะไรบางอย่างที่มันซ่อนเอาไว้ก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นคือเรื่องราวที่ว่าในตอนล่าสุดเราจะได้เห็นอัศวินเทพคนหนึ่งในปรากฏตัวและเขาเนี่ยได้มีหน้าตาที่มันคล้ายคลึงกับคุณทอมเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่าคิดนะว่าคุณทอมและอัศวินเทพคนนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนนั้นจะมีความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงอะไรกันหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนี่คือเรื่องราวที่ว่าในตอนต่อไปเนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยและก็เฉลยบทสรุปต่างๆมาหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ดากอนกับพวกทาสนั้นหนีออกไปยังไง เรื่องราวที่ว่าทำไมสุดท้ายแชงเนี่ยถึงได้ไปอยู่กลุ่มโรเจอร์อะไรแบบนี้ แล้วก็เรื่องราวที่ว่าสุดท้ายแล้วล็อกเนี่ยเขานั้นตายแล้วก็พ่ายแพ้ที่กอดวาเล่อะไรแบบนี้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ